สวัสดีนะครับ อยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกนะครับ นี่ FC เยอะมากเลยนะครับนี่ FC ช่องอะไรครับ
ไถโซนบ้านนอก
โอ้ FC ของเรารู้จักช่องด้วยนะครับ
แล้วก็รู้
นี่นะครับ มาดูเจ้า SK045 ของเราครับ จะมาดึงเจ้าฮีโน่คันเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เจ้าจอห์นเดียร์คันใหญ่ๆของเราก็ เกรดดินอย่างเมินเฉยเลยครับ นี่นะครับ คันเขียวของเรานะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ถอดเฟืองท้ายแล้วนะครับ เอาถอดทำไมล่ะครับนี่ ถอดทำไม
พังพัง
เจ้าของรถเขาบอกว่าพังครับ ไม่รู้อะไรแตกครับ เพลาขาดบ่
นะ
โอ้จะตาย
บ้านโนตาด้วย ป่าดิ
นี่นะครับ ถอดแล้วนะครับ นี่เพลาครับ เพลาไม่ได้ขาดครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ว่าจะเป็นกับอะไรครับของรถว่าเป็นกับอะไร
เฟืองจำปา
อ๋อเขาบอกว่าของรถบอกว่าน่าจะเป็นกับเฟืองจำปานะครับ ใครเป็นคนโบกให้จมเหรอครับนี่ อ๋อเขาชี้ไปทางนู้นครับ สงสัยจะเป็นเถ้าแก่มั้งครับ <laughs> เกมค่อยรู้เรื่องครับ จมอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ดินก็ติดอยู่สภาพนี้เลยนะครับ
นี่บางคุณ
ฮะ โอ้ FC ของเราฟันเกือบไม่มีครับ <laughs> โอ้ มีโชว์ถอดเกงโชว์ด้วยนะครับ FC ของเรา รู้จักบังฝุ่นด้วยครับ FC ของเราฟันจนไม่มีแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ บอกว่าเฟืองจำปาแตกนะครับ นะครับ พังก็อยู่สภาพนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็มีฝาครอบล้อมาสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ โคลนติดเต็มเลย <laughs> ดินเหนียว
ฝาครอบล้อโหด
นี่นะครับ
โหด ครอบล้อโหด ครอบล้อใหม่
ดูเจ้าจอห์นเดียร์คันใหญ่ๆของเราก็ เกรดดิน แบบโหดๆ นี่นะครับ โอ้ ไปเรียบมากเลยครับ เกรดไปเรียบมากเลยนะครับ อยู่กับรถใหญ่ๆอีกแล้วครับ ครับเสียงท่อโหดมากเลยนะครับเจ้าจอห์นเดียร์ของเรานะครับ
ดิ้นหมดเหรอ ต้องดิ้นหมดแล้วเหรอ ต้องดิ้นหมดยัง
รอปาดหน้างานนะครับเจ้าจอห์นเดียร์ของเรา
หมดแล้วหมดแล้ว
FC ของเราก็ตามติดเลยนะครับ 4-5 คนครับ วิ่งตะพึดตะพือเลย
สามคน
นี่ครับปาดหน้างานก็สบายนะครับรถใหญ่ๆครับ ทำไมตั้งหลัก ไกลเลยครับเจ้าจอห์นเดียร์ของเรา มีปาดหน้าเล็กน้อยนะครับ เทครั้งต่อไปจะได้เข้ามาเทง่ายหน่อยครับไว้เป็นหลุมเป็นบ่อเข้ามาเทยากนะครับ ออกมาแล้วครับ
ผู้ขับรถแล้ว
เจ้า045ของเราก็ยกมือแล้วนะครับมาช่วย ฮีโน่คันเขียวนะครับเฟืองแตกครับ เฟืองจำปามั้งครับเจ้าของเขาบอกแบบนี้ นี่ครับเดินมาแล้วครับ คลิปนี้มันนะครับ ดินหนืดจนเฟืองแตกนะครับ มีเสียงเล็กน้อยนะครับ นะครับขูดดินออกก่อนนะครับ
อันนี้ ครั้งแรกสีเล็ก และก็พูด แล้วก็มันก็บอกว่า สีเล็กสายตา
SK ก็มา แซะดินออกจากกระบะให้นะครับ ดำไม่ลงนะครับ ลงแล้วนะครับ นี่ งานนี้มีขาดทุนนะครับ เฟืองจำปาแตกครับ ขูดดินออกก่อนนะครับ ก่อนค่อยดันออกครับ ดันไปแล้วนะครับ ดันออกเลยครับ ดันออกเรียบร้อยนะครับ คอยดูวิธีเขาจะลากกลับบ้านนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์รถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ